สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราค่ะ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังหนึ่งในภาพยนตร์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ Titanic ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางโศกนาฏกรรมของเรือที่จมลงในมหาสมุทร
และไม่ใช่แค่เรื่องของเรือไททานิกที่ต้องจมลงไปในทะเล แต่ยังเป็นเรื่องราวความรักระหว่างโรสและแจ็คที่ทำให้หัวใจคุณอิ่มเอมไปทั้งกับความเศร้า และความสวยงามที่แฝงอยู่ในเรื่องราวนี้ เราจะมาเล่าคร่าวๆ ถึงเนื้อเรื่องกันว่า อะไรที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดัง จนกลายเป็นตำนาน
เริ่มจากบทนำกันก่อนเลยค่ะ ในตอนต้นของภาพยนตร์ เราจะเห็นการสำรวจซากเรือไททานิกใต้ทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่นักสำรวจไปเจอสร้อยเพชร Heart of the Ocean ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่าเรื่องที่ย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง
โรสในตอนนี้เป็นผู้หญิงวัยหนึ่งร้อยปีที่ย้อนเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้กับนักสำรวจฟัง โดยเริ่มจากการที่เธอเป็นสาววัยรุ่นในช่วงที่เรือไททานิกกำลังจะออกเดินทางจากประเทศอังกฤษไปยังประเทศอเมริกาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
และในตอนนั้นโรสเดินทางมากับเคล คู่หมั้นของเธอ ซึ่งเป็นคนที่เธอไม่ได้รักแม้แต่น้อย แต่เธอกลับต้องแต่งงานกับเขาเพราะความมั่นคงและการบังคับจากครอบครัว ในขณะเดียวกัน เธอก็ได้พบกับแจ็ค ดอว์สัน ชายหนุ่มชนชั้นแรงงานที่ได้ขึ้นเรือไททานิกมาด้วยความโชคดี
การพบกันของโรสและแจ็คคือจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่อาจห้ามได้ โรสที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ถูกกดดันจากครอบครัวและเคล และเมื่อแจ็คช่วยชีวิตเธอจากการคิดฆ่าตัวตาย ทั้งสองก็เริ่มมีความสนิทสนมกันมากขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะต้องคอยหลบซ่อนจากสายตาของคนอื่น
ใช่ค่ะ การที่โรสตัดสินใจรักแจ็คอย่างจริงจังนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเธอต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง และความคาดหวังจากสังคม รวมถึงคู่หมั้นของเธอที่ไม่ได้เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย
แต่ความรักของทั้งสองก็ไม่สามารถหยุดได้ เมื่อความสัมพันธ์ของโรสและแจ็คเริ่มลึกซึ้งขึ้น เรื่องราวก็เข้าสู่ช่วงที่เรือไททานิกเกิดการชนกับภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรือเริ่มจมลงอย่างรวดเร็ว
นี่แหละค่ะ จึงเป็นจุดเปลี่ยนของภาพยนตร์ เพราะหลังจากที่เรือชนภูเขาน้ำแข็งแล้ว เรือไททานิกก็เริ่มจมลง โดยผู้โดยสารทุกคนก็หาทางเอาชีวิตรอดในช่วงเวลาที่วิกฤตสุดๆ โดยที่เรือใหญ่และหรูหราที่ใครๆก็บอกว่าไม่สามารถจมลงได้ กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมอันแสนเลวร้าย
แล้วก็เป็นช่วงที่โรสและแจ็คต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ที่คับขันสุดๆ โรสต้องเลือกระหว่างชีวิตที่อยู่กับเคลหรือจะเลือกชีวิตที่แท้จริงกับแจ็ค ขณะที่ทั้งคู่ต้องเผชิญกับความโกลาหลที่เกิดขึ้นรอบตัว
ในช่วงที่น้ำท่วมเรือและผู้คนแย่งกันหาที่ปลอดภัย โรสและแจ็คต้องพยายามหาทางช่วยเหลือกัน แม้ว่าแจ็คจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อให้โรสได้อยู่รอด และในฉากที่โรสอยู่บนแผ่นไม้กลางน้ำ ก็เป็นการแสดงถึงความเสียสละที่เจ็บปวดสุดๆ
ในที่สุดแจ็คก็เสียชีวิตไปในน้ำ และโรสก็ได้รับการช่วยเหลือจากเรือบรรทุกผู้รอดชีวิต ซึ่งเป็นการสรุปเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในสถานการณ์อันเลวร้าย แม้ว่าเธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่เธอก็จะไม่มีวันลืมแจ็คและความรักที่พวกเขามีให้กัน
หลังจากนั้นโรสก็ทิ้งสร้อย Heart of the Ocean ลงไปในมหาสมุทร ซึ่งเป็นการปลดปล่อยความทรงจำทั้งหมดที่เกี่ยวกับแจ็คลงมหาสมุทร ที่จริงแล้ว ภาพนี้มันไม่ใช่เพียงแค่การปล่อยสร้อยลงมหาสมุทร แต่เหมือนเป็นการที่โรสทิ้งอดีตและความเศร้าไว้ในมหาสมุทร และยืนยันถึงความรักที่แท้จริงที่เธอเคยมีให้แจ็ค
สุดท้ายก็เป็นบทสรุปที่โรสได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนักสำรวจฟัง และในช่วงท้ายของภาพยนตร์ โรสก็ได้ตายจากไปอย่างสงบ ในขณะที่ภาพเรือ Titanic จมลงไปยังทะเลก็วนกลับมาอีกครั้ง เสมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดจะยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบลง
Titanic ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องการจมของเรือใหญ่ แต่ยังเป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ชีวิตและความตายขนาบข้างกันอย่างใกล้ชิด มันคือการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และอารมณ์ความรักที่กินใจ
และถึงแม้ว่า Titanic จะเป็นภาพยนตร์ที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่มันก็ยังเต็มไปด้วยข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตความรัก และการเสียสละที่ทำให้คนดูได้คิดตามไปตลอดชีวิต
สุดท้ายนี้ เราหวังว่าคุณจะชอบพอดแคสต์วันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องภาพยนตร์ Titanic และการผสมผสานระหว่างการเล่าเรื่องรักโรแมนติก และประวัติศาสตร์ที่ทรงพลังอย่างนี้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า